ตัวนั้นไปล่างกันไหม
สบายดีทุกคนยามแลงๆพี่น้องจ้าหลังจากที่เก็บแตงโมแล้วก็
มันล่าง
แยกออกเนาะ
ล่างแล้วเลยนะว่างลงขี้ดินนะเนาะ
บวง ถั่วนะเก็บเขา
เก็บแตงโมแยกออกว่าเป็นของผู้ใดแน่ว่าราคาเท่าใดแน่เนาะพี่น้อง กับพากันเมื่อเลยแมงเทนบ่าวบอยแม่อาติก็ได้ ให้แมงเทนเมื่อผ่าหน่วยหนึ่งผ่าสู่เพิ่นกินอีกแล้วก็ ซื้อกุ้งน้ำแม่ต้าเพิ่นมาส่ง ถุงหนึ่ง40 บาทพี่น้อง ซื้อ80 บาทบ่จอง
40,000
ซื้อ40,000เออ
สอง20,000
ก็พากันสลองปิดบักโม่พี่น้องกินข้าวร่วมญาติอยู่ โคกน้องนาเฮาพี่น้องเอ้ย
มากินข้าว
สลองปิดบักโม่ สลองรูป
สลองรูปพี่น้องมันเป็นสลองได้เลย
โอ้ยพี่น้องบ่ป้าให้รูปให้จมดอกเขาสงสารเจต่วนกับเจดำ
สิลุกปีช้างสุกขึ้นกับแท่หน้าอยู่ขอมุกขอบใจหลายเด้อเจ๊เอ้ยที่ซอยอุดหนุน
ขอบใจละลายที่ช่วยหนุน เนี่ยใจดีผู้ใดอยากอุดหนุนกันมาเด้อผู้5
เป็นบทเรียน
บาท10 บาทก็ว่าไป
5 บาท10 บาทย่างอีกบักโพด 3 ให้
ซอยบักโม่แล้วก็อย่าลืมซอยบักกระโพดเด้อ
บ่เฮ้ย
ป่าลุง
เฮ้ยปะเจ๊น้องได้ชนะ
หึ
เจ๊น้องกูได้ชนะ
เจ้น้องทางกำแพงเพชรบ่ยังบ่ทันถากหาซ้ำ จักเพิ่นมีเวลาเบิ่งคลิปอยู่บ่เนี่ยฮะ
อันจะลืมอุดหนุนเอื้อยได้
ก้อยกุ้งพี่น้องโถ กูอยากกินได้เด้
มึงไปกินยังไง
กูจะกินขัวมัน ขัวให้กู ยังสะน่ะ
คั่วปลาซิว
อย่าไปเอาปลาซิวปนเด้อขัวแต่ก้อยกุ้งต่างหาก
ไอ้ก้อยกุ้งยังไง
นี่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 ล่างเอาใส่ เนื้อเต้นแล้วนะตวนแป้นนะ
กูละบ่ให้กูละ
เฮ้ยเอานางงามแม่ตัวฟ้าหมอน่ะ
เยอะเยอะทุกคนตลอด
ตัวนี้เลยเฮ้ยมันแสบเฮ้ย
พี่แค่อยากกินไหม
อันเห็นบ่แจ่บักเล่นกูน่ะ
เล่นมันก็ได้แล้ว
เอาลงน้ำหน่อยแม่ แจ่บักเล่นนะอะไร เราไปแสบเหมือนกันพี่น้อง ใครจะเป็นผู้โชคดีรอติดตามชมตอนต่อไป
เปิดไฟแตกแม่น่ะ
กูลงมาเลย
ปลาทองมีอยู่จ้ะ
เนี่ย
นี่หยัง
สมพัก ปลาทองยังมีสมพักอยู่
มาไก่มันกินยังอ่ะนะสู
มันกิน
เฮ้ยขายส่งเทวดาเจ้านะ
คือบ่ให้กินแล้วก็จังลงมา
เอามา เอิ้นพี่น้องกินข้าวแน่
เด้อพี่น้องมากินข้าวกันเด้อ
กินข้าว
ปลาลุง
สลองคายบักโม่น
กินข้าวแรงน้องกัน
ขึ้นโคนพี่น้องเอ้ย
ปลาลุงมึงปิ้นมากูนี่แต่ว่า
โอ้
คือว่าสบายดีปลาลุงนั่น
อย่าดื้อว่า
เข้าไปต่อป่าลุง
ป้าลูก
ก็เจ้าก็เป็นป่าลุง
เออแม่นอยู่ดอก
อ่ะ
เดี๋ยวปิ้นทั้งนั้นปิ้นทั้งนี้
น้องมาทางเหรอ
น้ำปลา
โอ้ย กูสิวีน้ำปลาถิ่มนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ทั้งกินทั้งหยอด
มีแต่นอน กรุณา
คันบ่าวทีมเราว่าขอค่าละวะ
ว่า
เออ หมากพริกดิบก็มีปลาของหมกผัก
หมากพริกดิบมีแต่นอนซะบ่
โอ้ย
ป้ามันคือบ่เก็บมาซะบ่
นอนก็เก่งไปนะ บอกกินหมากพริก
โอ้ย
มันบ่เผ็ดบ่
แซ่บๆ พี่น้อง
นอน
บ่ไก่ไปได้ชู
กินข้าวแลงรวมญาติ
กูบ่เห็นบักไก่
บ่ได้กินข้าวแลงรวมญาติหลายมื้ออะไรพี่น้อง
ไก่ไปได้ดำ
ไก่มันนอนแล้ว
โอ้ย ขี้เงาะสิไอมื้อแลง
อยากกินอะไร
ไอลีลอได้ไอนะ
โอ้ย มันมีอ้อยเอามากินโลด
ก็มีเลยอ้อย
ทะเลอ้อยเนี่ย
เอามาผ่า เอามาพันกินโลด มันเดี๋ยวกูให้เตะ
เอาเห็นเขาเจ้าฮักอยู่มื้อเช้า
แน่นอนเคย มาผ่ากินอ้อยยำกินโลด
เดี๋ยวมันหวานมันแห้งไอ
มึงไผจูดนะซุ
ไอ้พูดถามดูบ่ได้ลืมหยังบ่
ว่าได้ลืมกับกูไอ้ซู ดำนะเคยเด้อเฮ็ดกินนะ เฒ่ามาแล้ว เฒ่ามาแล้วหลาย
บ่แม่น บ่แม่นว่าเฒ่ามาหลายๆ เป็นบ้าพระเอกนะ
อันที่เรื่องหลายหาได้
เห็นบ่เมื่อคืนนี่จนบ่ไปบุญไปศีล
มือสิตายเลยคน
นับมานับมาครับ
ดังอึ่งอึ่งอยู่
มันตามมาแล้วกูตีนกูจะหอมลงตารางแล้ว
ตายที่หอมมันกินไปแล้วว่ะ หอมมันยินเธอว่ะ
เอาบ่ได้กูก็กิน
โอ้ย ยับมานะ ไอ้วันกระจกถูกวะ
ยับไปเลย
เฮ้ย
เอาล่ะคนอยากกินผัก
เออ
ตอนนั้นมันแซ่บนะ
เขาขึ้นมาให้ฮะ
แซ่บคือกันเบิด ฝีมือกู
ตอนนี้เด้อพี่น้อง
บอกว่า
มือเลยฝีมือกู
โทรศัพท์ตายก็ไปเอาของเสแดงมาเบิ่งซะว่ะ ตู้เย็นมันในเฮือนน่ะ
ตายแล้ว
แม่ อันนี้เมนูกุ้งล้วนเนาะ
มันดัง
ยังดัง
โทรศัพท์ดังอึ้งอึ้งเถื่อบ่ได้ยินฮอดเที่ยวคนป่า
โทรทัศน์บ่มียี่ห้อ
โอ้ ซัมซุงอย่างดี
ซัมซุงอีกเลย
จักปีแหละ จักปีแหละ
โอ้ย แต่ลงกรุงเทพฯ ปีกะทิแต่บ่ทันเฮ็ดเฮือน
เจ๊
อีเอิญไปงานได้จักปีแหละ
20 ปีแล้ว
มันก็ 22 สิเข้า
เนาะ
มันก็อยากตายแล้วเนาะ แต่อยู่ที่
บ่ตาย บ่ตาย
สิบอกว่าเป็นบ้าน้ำนางได้พี่น้อง เมื่อคืนนี้ แม่แดกโทรมาชวน
เนาะ
ไปเบิ่งหมอลำ ฉันนางจบกูสิไปอยู่อีแม่
อยู่เฮือน อยู่เฮือน โทรศัพท์เฮา โทรศัพท์น้อยอยู่เฮือน เบิ่งได้นะสู
ลงรถจัก
โทรศัพท์น้อย
มันคือบ่ให้
อยู่เฮือน
แม่เขา
ตัวใด
มันน้อย
ออกไปกรุงเทพฯ โทรศัพท์กูซื้อ
สีนะ
บอกว่าอัน โอ๊ย คณะกูจบกูสิไป
แม่เอ้ย คัน 10 สิเอา 20 สิเอา คันเอาตู้เย็นแรกแล้ว เจ้าแบนได้ อย่าไปเอาโทรศัพท์น้อย
ปลาสีได้เหรอ เขาซื้อพันหนึ่ง
หน่วยสีก็อย่างแล้วเลย
มันบ่คุ้มค่ากับตู้เย็น
บ่คุ้มค่ากับตู้เย็นเลย
คอยแบกบ่ได้ปงเลย
เอาตู้เย็นบ่
ตู้เย็น
โดแพ้ได้แล้วไงโดนะ โอ้ย
แพ้ได้
ด้า ลูกด้า
ได้มาโลด
เออ ใกล้บ้านเลย ไม่เห็นยังว่ะ
กินแล้วคนกินแล้วก็แซ่บ
ถึงสิลุกก็ยังมีดีอยู่พี่น้อง มีเงินที่คนสวยคนจัด
ซอยเรือ
ซอย
ผู้ใหญ่ใจดีละลาย
คนใหญ่ใจดี
เนาะ
ก็เห็นยังก็มีกำลังใจ ปีหน้าว่ากันไหม
ล่ำกินเลย40,000
เฮ้ยเขาบอกได้หนึ่งคนสิบ่มาหลักเอาบ่เฮ้ย
โอ้
หลักเขาได้ไอ้ขุนนอนในคันน้องหลักที่บุยันถึงคุณแก็บ
อืมเออมันขึ้น
ถ้าเขาอยากรักเขาบอกมารักแบบนี้
จนแปลงเนาะ
เขาก็ไปเอาตัวผู้คนเหมือนอะไรเนาะ
ว่าเขาอยู่ในกันน้องเลยเป๊ะ มันลอยเข้ามา หรือเบิ่ง ต้นได้กับกิน
น้ำปลาจะชุบ
ร้อยมึงแสบตัวไหน
อืม
ร้อยแสบตัวไหน
นี่ค่ะ ต้นนี่
เอาพอเสียบจาน
ตัวใดก็
มัน
ตัวใดก็
พักที่มาใช่ถูก
ตัวใดดำมา
บักที่ชวนในบักดำมือนะเด็ก
อืม
ตัวใดก็ตัวใด
นี่ก็มี
ตัวใดก็ซีมือกูตัวเก่าเลยร้อยกูเห็ดเบิดมือ
อ้าวมาตัว
จำจนสวยแตกนะ
จำเลยพริกกันนะ ตัวอย่างไป
โอ้อย่างก็เป็นคนปั่นกัน
เบิ่งเบิ่งแจ่ว
คอยว่าให้ตาม
แจ่วจิปี้ แจ่ว
ทำข่าวมันน้อยเอ็นบอกเขาไปโลกาจ่อยอีนี่ <laughs> จำไปเลยเอ็ก
เป็นปีหัว
ห่วยหิวเผาเลยเนาะ
เหี้ยเบิ่งขีดหัวควน จับไปเลยจนสวย
ไป
เหี้ยกู
เอาโทรมา
อืม
มาเลย
เมื่อยังเบิ่ง
โทรมาแรกคือบ่ซื้อของโม่ใส่เจ็ดตวนเนาะเฮียเจ็ดตวนเนาะ
ถ้ามันจะต่ำเนี่ย
เราอยู่แถวแล้วก็
ไป
เฮียเก่า
อืมบ่ได้จำชลบุรี
อืม
คุณนุ่งใจตัวหน่อยเด้อ
หน้าคอนโดลุงพินี
ไม่ง่ายก็ตั้งหุ่งยิงเขียวแต่มีคนเขาซื้อน้ำลายเลยเนาะ
ไปกินหญิงแค่บริเวณอัดปากช่อง
มาจะปิดปากเทหมูอักแน่แว่ไปแม่ให้ประตวนลงพาลงไปปีหนึ่ง
มาขายก็รัฐบาลทำ
ต้องไปก็ได้
อืม
ไปเลยแล้วเอามาเนี่ย
ยาแหละ
เดินแหละ
คืออย่ามอง
เราบุญดอกเรื่องเห็นหน้า
เนี่ย พักยัง พักซี่นะ
ใครกระยาชู
มันแก่
เงี้ย
เฮ้ยพักละเอาพันคมเลยเนาะ ยังแซ่บอยู่เนาะ
โอ้ยยาตัวใหญ่มันอ่อนค่ะหัวใครก็คือโบเก็บไปกินเนาะทุกวัน ไปปลูกแล้วเลย
ไป
ผักสลัดหนักน้ำตัวใหญ่นี่อ่อนค่ะ
เอาน้ำมือให้ไก่นะ
อย่าเลี้ยงกัน
เนี่ยปักก่อน
เอาป้ามาจะเพชรตัวใดบาทนี่เฮ้ย
ไม่เป็นไรพี่เจล
พี่ขอเพชร
กูเลยจะหยอดน้ำปลาลง
เข้มอ่ะ
เมื่อชีมา
ตัวอย่างที่เข้ม
มาร้อย
เบิดสี่ค่ะ
แม่นพวกมึงมาเครือมันเบิดแม่นพวกลอยมาเครือมันเบิดจังบ่เอามาลอยกูบอกบ่เบิดดอก
มะเขือมึงก็เป็นน่ะได้บัว
ผมเออ
มะเขือมึงก็เป็นเลยได้
กูตัดใบมันออกมันเป็นไร
อันนี้นะขึ้น
ก็ให้ดิใบมันออกเพราะมันตัดแล้วมันตัดใบมันออก
นี่ขึ้นนี่ นี่น่าจะจอนกับขึ้นต้นหนึ่งต้นในโซลาร์เซลล์น่ะบ่ขึ้นต้นในหนาเทียงนะขึ้น
ตลาดเช้า
นี่
มันขึ้นวะ
กูยังขึ้นคักเลย ขึ้น
ไปชื่อนะอีแม่เด้อ มีแต่ต้นก็แม่มีสี่หาต้นเนาะ
ทำมะเขือลายเนาะ
มึงดูมากระเทียมห้ามเอากระเทียมให้ลูกมึงนะครับ
ก็จะอันนี้นะ
กินอีกแล้วจะเอา
แซ่บดีพี่น้องเลย
มึงเพชรอย่างดำบ่
เป็นน้ำ
บัวสีเขียวน่ะ
เป็นน้ำกุ้งซื้อมาจากเออมาจากเพชรบ่เออมาจากแซ่บบ่ ต้องใส่
เอ้ยเอาโทรศัพท์ออกไว้หายแล้วไปรถ
แต่ตัวแทกที่ขั้นเดียวละ
ที่คีน้องไอ้แท็กบ่
ที่เป็นลาย
มึงจะไปเยี่ยงอยู่นะอยู่นะอังโก มึงเด้อสู้กับซื้ออะไรสู้เด้อ
น่าใช่
โอ้น้องกุ้งแล้ว
หน้านุ่นกุ้งผม
อันหมากโม่น้อยในกระทังในเทียงน่ะ
ไปเยี่ยงอย่าง
เอามือเขาหยานะ
ไปเยี่ยงอย่าง
มาชุกมันก็คือไปยิบเอามือเรา
รถบักแซ่บนะจ้าบริดีนะตาบริหุ่งนะ
ปิดเถอะนาก่อน อันนี้ไล่ไว้เบิดเลย
เจ้าบุ้งก็คือบ่หายข้าวรถประพะไป
ตาบ่แทกเขา
เขาไปปลาไม่น่าหยามันจะเป็นยัง
ใส่คมแล้ว
โค้งกับช่องหัวเลยแหวะมึงไปเขาจบตั้งตุ่นไปเส้นทางใหม่โลดเขาใส่มังฮีนหมดแหละ
ค่าน้ำมันเด้อ
น้ำมันก็ขึ้นเมื่อเด็กอย่างไรค่ะน้ำมันก็หายร้อยหนึ่ง
แล้วว่าแนวใส่
มันไม่ใช่ประจำของเรา
ได้เงินมากเลยพอพวกอีกูแปลงเมื่อเงิน1,300
ไปปัวบ่ไปเบิดงานเลยแหละมีงานเห็ดเลยพี่น้องเอ้ย
ง่าบ่ขาป่ะ
แต่2,000
ตักแตนมันออก
เอาถุงยางน่ะงุ้มหางถุงยางงุ้ม
ตักแตนมันออกเด้อหน้าบ่ดี
ไปเยี่ยงตะแกะบ่เด่น
ตักแตนกระป๋อมเขาเคย
แม่พวกอี
เออว่าจะยังบอกแวะจะเฮาก็ยังเบิดเหรอมันเบิดว่าเมื่อไหร่เขาไปซื้อแพมเพิร์ส
อยู่แม่นั้นมีแนวใด
ใส่กูมึงเอาอยู่เงิน
ไป
แบบครบนะเรื่อยแล้วเขาฮักแต่งของเรา
นั่นแหละมาเด้อ
เออ
กูสิตดสะดังมันอีดอกมันมาหมดแล้วนะ
ใจรถ
ในท้องกูน่ะหอย
เจ้าทาง
ตกผงมีเงิน
บ่
จะอิ่มแน่แพท
ตรงไหน
จะอิ่มแล้ว
บ่ทันได้อิ่ม
บอกมันสิอิ่มแน่
ให้คันเห็นกับกล้องใช้แดกบ่แล้วจะตั้งอยู่ทางนั้น
อย่างให้แนว
บ่งัวป่ะผางมาใช้บุรีแน่หน่วยหนึ่งหูดาก
นั่งลงนั่งลง
สงกรานต์จะได้ลงมาบ่
บ่
หูดากหน่วยเดียวบอกกับน้องพี่น้องเอ้ยพอกับบักงัวมันไปเห็นงานอยู่ไซบุรีมันให้หน่วยหนึ่ง
แต่เก่ามันบ่ได้เห็นมาอันเนาะแล้ว
คือว่าแซ่บที่เราหิวข้าวบ่อยู่
เขา
ปวดแซ่บมื้อนี้นะ
ก้อย
ชมตัวเอง
มันจะเห็นแดงกับเลย
บ่มีดอกขนาดไปกินปะ
ใครแบบนี่
อย่าว่าใครสิอย่าก็อยากเอาอันน้ำปลาลงเจียวนี่
มันก็ลงแล้ว
บ่ได้เห็นใดเขาหย่าอยู่น่ะ
จะรถในแม่บัตร
กลางคืนรับตา
เฮ้ยขนาดเพชรแล้วก็ชี้หูแบบนี้
จะสิไปรับตาอยู่ใช่
เป็นหลักซี่หูแหละ
มันบ่ได้ขอเห็นเลยอยู่ทางนั้น
ทำไมเรายิ่งกว่ากูจะเอาปลาเสียนะ กูจะจ้างเพชร
ได้
เอาลงแล้ว
ลงเลย
เฮ็ดหมดพริกเมื่อเช้า
เจ๊แหละมาอยู่น้ำไม่ใหญ่อีแม่อยู่บ่ได้ง้อใส่ปูชิ้น
สองมือจับงัวอยู่บ่ได้
พอมินี่ไหนได้คือว่ามื้อนี้หมอก็เชื่อนั่นก็เชื่อพอมินี่นะเดี๋ยวนี้น้องสาวหล่ะโทรหาลูกสาว
เขาจะฆ่ามันให้มันถูก
จับโมงกลางคืน
มันจับบ่ได้
บ่แม่นมือพอข้ามาซื้อทำอีทนั่นซุเพิ่นละไล่มันยามกลางเว้นนั่น
กูมีวิธีแต่บาดาไปสอนนำประสาทงมาโลดเราจับประสาทงมึงสิเฮสับใด
เรามีมนต์บ่
แล้วคือดอกไม้กิ่งหนึ่งไปนี่แล่นมาใส่เหล้าโลดงัวน่ะ
เนี่ยห้ามกับถือดอกไม้จริงหนึ่งไม่ใช่ที่จะ
มันมีมุนเนาะเขามีมุนเกาะมา คันงัวเฮแล้วเขาไปห้องประสาทงโลด
ไปไปซ่อนว่าเอางัวดำ
อะไรมึงอะไรอีกนะ
เออบาดาไปสอนมาโลด
ไปก่อนมาเอางัวไอ้ผุดนี่
งัวดำคนนี้
โอ้ยกูสอนแล้วมากก็ได้ประสาทงนั่น
เฮ้ยบอกคืออะไรเฮ้ยมันก็คือกันนั่นแหละเนาะ
ไผสิบ่มาหาเรางัวเฮนั่น
บ่เอามาหาไอ้ผุดนี่มึงจังให้เอามาหา
งัวอีต้อยเห็นเขาใกล้บ่ได้เราจับดอกไม้กิ่งหนึ่งลงไปอยู่ให้เราจับโลดงัวน่ะจะมาเป็นหยัง
เหมือนมีเข้าได้
บ่ได้มีเขามีหยังกับมาหาเราโลดงัวน่ะ ถ้าว่างัวเฮน่ะ
บอกเก่งมันบ่เชื่อหรอก
เออเขาจะเอามาให้เจ้าเบิ่งคันงัวเฮน่ะ
ก็บ่จากเบิ่ง
แล้วจะสิเสียให้มันเท่าไหร่
ฮะ
สิเสียมันเท่าไหร่
โอ้ย
500
ไอ้วันบอกเคยเห็นแต่บอก
เออบ่เคยเห็น
เชื่อหรอก
คุณยินเดี๋ยวเข้า
ไม่บ่ห้าเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นก็ว่าขึ้น
ตีกันแบบเนาะเออ
กูไปกินได้ทูนี่มีแต่ทูสองคนได้กิน
เกี่ยวยังเหรอนี่เฮาก็เอามาทางเฮาแล้ว
กูบ่ได้กินได้
หมอนี่อยู่หาจ้ำอยู่ก็เอาไปบ่
พี่น้องเอ้ย
มาหอดติดเฉยเนาะ
เอามาเลยยกเอามา
หอดนึงพอดี
ตะกี้ได้วันยืดกันเด้กันเด้บ่
เริ่มบ่ได้กินอยู่ไก่
กินซะบัดนี้
มาท่องแล้วเอากำงัวลืมบอก
กูยังว่าหาชื่ออันโตแบบเสียนนะเด้เฮ้ย
บ่แม่นเพราะข่าวนี่มันใหญ่โพดล่ะพี่น้องเอ้ยมันยืดบ่
เออชื่อโตแบบเสียนพระยาเธอก็ปิ่นมา
อ้าวแก่
แก่นี่อยากได้อยู่จังนั้น
เนี่ยเทิงน่ะแตง ผักเกลือน่ะ
ผักตกใหญ่
ห่วยเราอยู่เทิงมีเขาสิให้เล็กจะเอาแล้ว
มีพาเดียว
นี่แม่ซื้อแบบพาเดียวแล้วว่าลูกหลานกูลายแล้วว่ะ เขามาโฮมกันแล้ว
เขากินน้ำบ่ได้
เอ้ย เขามาปิดคลิปนะครับ
บ่จะเอาอันนั้น แดกเอาอยู่
โอ้ย
แม่น้ำมากับเขาหลักไปแหละ
เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่อุดหนุนหมากโม เข้ามาเบิ่งมาชม สบายดี
ชาวบ้านกับเถียงกัน